สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กจะมารีวิวที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ แปลงนี้นะคะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะ แปลงที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ คือแปลงโซน A นะคะ เดิมค่ะเนื้อที่ 2 ไร่นะคะ เราแบ่งขายเป็น 4 แปลงย่อยนะคะ แปลงละประมาณ 200 ตารางวานะคะ ซึ่งตอนนี้แปลง A1 ของเราก็ได้ขายไปแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแปลง A2 A3 และ A4 ค่ะ แปลง A2 ค่ะ เนื้อที่ 200 ตารางวาค่ะ ราคา 900,000 บาทค่ะ แปลง A3 ค่ะ เนื้อที่ 200 ตารางวาค่ะ ราคา 900,000 บาทค่ะ และแปลง A4 ค่ะ เนื้อที่ 201.6 ตารางวาค่ะ ราคา 97,200 บาทนะคะ เราแบ่งเป็นแปลงย่อยๆนะคะ แปลงละประมาณ 200 ตารางวานะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร 099-221-6289 นะคะ นี่คือภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะของที่ดินแปลงโซน A นะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ ประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ อยู่ฝั่งขาเข้ารังสิตนะคะ อยู่ตำบลทรายมูล อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ซอยทองดีพัฒนานะคะ อยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมันบางจากกม 49 นะคะ พื้นที่สวยงามค่ะ นี่นะคะเราให้ดูภาพวิวของที่ดินโดยรอบแบบ 360 องศากันเลยทีเดียวค่ะ สวยงามโดดเด่นมากๆค่ะ เหมาะสำหรับซื้อไว้สำหรับทำบ้านสวนแนวสวนเกษตรผสมผสานแบบพึ่งพาตนเองได้นะคะ เป็นบ้านสวนที่ทำสวนเกษตรแปลงเล็กๆได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ หรือจะขุดบ่อทำโคกหนองนาแปลงเล็กๆนะคะ ก็สวยงามค่ะ บนพื้นที่ 200 ตารางวานะคะ เห็นไหมคะ เห็นวิวแบบพาโนรามาเลยนะคะ สวยงามค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็เทควิวน้ำนะคะ สวยงามค่ะ อากาศกลิ่นไอแบบธรรมชาตินะคะ ให้ท่านลองออกแบบพื้นที่การใช้สอยนะคะ บนพื้นที่ 200 ตารางวาดูค่ะ แปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับใครที่อยากได้บ้านสวน แนวธรรมชาติชอบบรรยากาศแบบเงียบสงบนะคะ หลีกหนีจากความวุ่นวายนะคะ ทิ้งความเครียดความกังวลนะคะ จากในเมืองนะคะ แล้วก็ออกมาอยู่บ้านสวนชานเมืองนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ในเขตจังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ตำบลทรายมูลค่ะ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะคะ ภาพที่ท่านเห็นนี้คือแปลงโซน A ค่ะ แบ่งเป็น A1 A2 A3 และ A4 ค่ะ ตอนนี้นะคะ เหลือแปลง A2 ถึง A4 ค่ะ แปลงละประมาณ 200 ตารางวานะคะ ตารางวาละ 4,500 บาทค่ะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขค่ะ โทรเข้ามาคุยกับตุ๊กนะคะ เบอร์โทร
1 21099-221-6289 นะคะ เบอร์โทรนะคะ อยู่ด้านซ้ายมือของท่านนี้นะคะ โทรเข้ามาคุยกับตุ๊กได้ค่ะ การเดินทางก็สะดวกสบายค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะคะ แต่ก็ยังได้วิวธรรมชาติแล้วก็อยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะคะ นี่คือสภาพของแปลงที่ดินจริงนะคะ หลังจากที่เราเคลียร์ริ่งใหม่ๆเลยค่ะ ที่ดินซอยนี้นะคะ เราแบ่งขายค่ะ ถ้าท่านใดอยากได้ที่ดินแปลงเล็กๆไว้ทำบ้านสวนนะคะ ผ่อนกันยาวๆเลยค่ะ 3 ปี 5 ปีนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ดาวก็ไม่สูงมากค่ะ สนใจก็โทรมาคุยกับตุ๊กได้ค่ะ จองพร้อมทำสัญญานะคะ 50,000 บาทค่ะ ผ่อนก็ชิลๆค่ะ สบายๆนะคะ โทรเข้ามาคุยกับตุ๊กนะคะ นัดชมที่ดินซื้อที่ดินโทรหาตุ๊กได้เลยค่ะ อยู่ไม่ไกลจากถนนรังสิตนครนายกมากนักนะคะ เห็นไหมคะ รถวิ่งอยู่จุดนั้นนะคะ แค่ประมาณ 1 กิโลค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหลังแปลงนะคะ ก็อยู่ใกล้กับน้ำนะคะ ได้บรรยากาศลมเย็นๆ ชิลๆ สบายๆนะคะ หน้าแปลงก็ธรรมชาติค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนแปลงนี้นะคะ คือแปลง 1 ไร่นะคะ แปลงนี้ก็โฉนดพร้อมโอนนะคะ เนื้อที่ 1 ไร่นะคะ แปลงนี้เราขายตารางวาละ 4,000 บาทนะคะ เป็นแปลงโซน B นะคะ ซึ่งจะอยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ เข้ามาสุดซอยนะคะ ก็ประมาณ 1.5 กิโลเมตรค่ะ ก็จะถึงแปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับทำบ้านสวนแนวสวนเกษตรค่ะ ทำเกษตรผสมผสานนะคะ แบบพึ่งพาตนเองนะคะ ถ้าใครชอบแนวสไตล์บ้านและสวนนะคะ บ้านสไตล์รีสอร์ทนะคะ แปลงนี้ก็ถือว่าเงียบสงบนะคะ ไฟฟ้าก็ใช้สไตล์โซลาร์เซลล์ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่ดึงไฟฟ้าเข้ามานะคะ เราก็ใช้แบบโซลาร์เซลล์ค่ะ แล้วก็ขุดบ่อทำโคกหนองนาแปลงน้อยๆนะคะ แปลงนี้ก็1ไร่ค่ะ ทำบ้านสวนสไตล์แบบเงียบสงบ ท่ามกลางธรรมชาติชิลๆได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบแบบอยู่อย่างธรรมชาติแล้วก็เงียบสงบนะคะ หลีกหนีจากความวุ่นวายในเมืองหลวงนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ แปลงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ของคนที่ชอบความเงียบสงบหลีกหนีจากความวุ่นวายค่ะ
นี่คือภาพโดยรวมนะคะของทั้งสองแปลงนะคะ โซนด้านล่างตรงแมคโครนี้นะคะ คือแปลง 1 ไร่ ราคาตารางวาละ 4,000 บาทนะคะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขเช่นกันค่ะ และตรงกลางนั้นนะคะก็คือแปลง 2 ไร่ที่เราแบ่งขายเป็นแปลงละประมาณ 200 ตารางวา ซึ่งอยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ ที่เห็นรถวิ่งอยู่นั่นคือถนนรังสิตนครนายกนะคะ ฝั่งซ้ายมือของเราคือมุ่งหน้าเข้ารังสิตนะคะ ส่วนฝั่งขวามือนะคะคือไปนครนายกค่ะ ถ้าใครสนใจติดต่อตุ๊กเลยนะคะ